สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมMega Awaken นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะมาแจกโค้ดกันซึ่งก็อย่างไงเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและชมคลิปกันนี้ผ่านเพจ Mega Awaken ได้ในเพจใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับผม ไปดูโค้ดกันเลยนะครับ ก็นี่ครับโค้ดประจำสัปดาห์โค้ดแรกนะครับผมก็อันนี้ก่อนเลยนะ นี่ครับพิมพ์ตามนี้เลยนะฮะ นี่ week 16นะครับผมอันนี้คือโค้ดแรกนะครับผม ก็จะได้เพชรนะครับ เพชร 5,000 นะครับกุญแจปลุกพลัง 10 ทอง 2 ล้านนะครับ Universal Shard 5 นะครับผมแล้วก็ตั๋วกาชา 20 นะครับผมก็เอาไปสุ่มกันให้เต็มที่นะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงว่าของต่างๆเนี่ยควรเอาไปทำยังไงนะครับเนาะก็เอามาใช้กับกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่แสนกว่านะครับ ก็จะมีกิจเลคอซ่าตรงนี้นะครับผม ก็มา เคลียร์ตรงนี้ได้นะครับผม ก็จัดอันดับนะครับรับเทพเลคอซ่าไปเลยนะครับแล้วก็จะมีกุญแจนะครับกุญแจเนี่ยใช้ตรงนี้นะครับผม นี่กุญแจปลุกพลังตรงนี้นะครับผม ก็จะได้หินปลุกพลังมานะครับ1ก้อนนะครับในการใช้งาน นะครับ แล้วก็จะมีทองนะครับเอาไว้ซื้อของต่างๆนะครับแล้วก็ ในส่วนของ Universal Shard นะครับผมก็เอาไปใช้แทน เศษชิปของโปเกมอนนะครับผม ที่เอาไว้อัปเกรดได้ตรงนี้นะครับผมเนี่ยตรงนี้ครับ Universal Shard ตรงนี้นะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตั๋วกาชานะครับก็เอาไว้ใช้สุ่มกาชาเนาะซึ่งผมเองผมก็มีอยู่1,000 กว่าใบนะครับ โอเคนะครับผมก็ ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ